สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซอยตัน Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมพามาดูเจ้านะครับ Legender นะครับตัว สองจุดแปด ขับ สอง นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังของผมจะเป็นตัว Legender สองจุดแปด ขับ สอง สี two-tone นะครับผมหลังคาดำนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับรายละเอียดของคันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมจะเด็ด หรือว่าสวยขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับผม
ครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner ตัวนี้นะครับผมก็จะโดดเด่นตรงที่ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น แบบใหม่นะครับอ่าแล้วก็จะมีกระจังหน้าที่ โดดเด่นแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะครับ กว่ารุ่น standard นะครับ ตัวนี้จะมีในตัวของ Legender เท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นหน้านี้ แล้วก็จะมีตัดหมอกให้นะครับ เซ็นเซอร์หน้านะครับผม กระจังหน้าก็จะเป็นสี ดำ Piano Black นะครับผม เรามาดูในส่วนของล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบนะครับผม ช่วงล่างหน้าก็จะเป็น ปีกนกคู่อิสระนะครับ แล้วก็เสริม โช้คมาให้นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะมีกล้องมองรอบคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดแปด Legender แล้วเรามาดู ในส่วนของช่วงล่างหลังนะครับ ช่วงล่างหลังจะเป็น torsion beam นะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ภายในก็เสริมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เสริมโช้คมาให้นะครับ สีแดง เพิ่ม การซับแรงได้มากขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ยังจะเป็นเหมือนตัว Fortuner ทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ แล้วก็ ในส่วนของล้ออะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ เห็นไหมครับ โช้ค จะอัพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างจะดีกว่า ตัว Fortuner รุ่น standard นะครับ ในส่วนของ สองจุดแปด Legender หลังคาดำ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เรามาดูรอบคันนะครับผม สวยไหมครับ โอ้โคตรสวยเลย ตอบเอง
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน อ่า Fortuner Legender สองจุดแปด แล้วนะครับผม ภายในห้องโดยสารนะครับ ส่วนตัวผม อ่าคิดว่าดูดีนะครับ แล้วก็ดูให้ความทันสมัยนะครับ หรือว่าสปอร์ตมากกว่าตัวเดิมนะครับ โดยที่ดูจากสีเบาะสิครับ สีเบาะดำตัดกับสีแดงสวยมากอ่าเดี๋ยวเราไปดู อ่าด้านหน้านะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมอ่า
อ่ะเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าหน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากโฉมเดิมนะครับ มาเป็นแบบนี้แล้ว อ่าทุกอย่างข้อมูลรถทุกอย่างสามารถดูได้ที่จอได้เลยนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็จะมี cruise control มาให้แล้วนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับนาฬิกา สามารถที่จะบอกเวลาได้นะครับ แล้วก็จอนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ แอร์ที่เป็นระบบออโต้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charging ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลย ลายนะครับลายลายไม้ที่อยู่บนคอนโซลก็เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับ อ่ามีโหมดขับขี่มาให้นะครับ ก็จะมี Eco Mode Normal แล้วก็ Sport นะครับ อ่า เกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้ ตัวนี้ก็ เดินได้สีแดงนะครับ มี cool box ให้นะครับ อ่าเราเรามาดูในส่วนของกระจกนะครับ กระจกก็จะเป็นตัดแสงแบบออโต้นะครับ มีไฟเปิดปิด ตัวนี้คือมีทุกเกรดรุ่นนะครับสำหรับไฟตัวนี้ มีที่เก็บแว่นให้ เพื่ออำนวยความสะดวกของผู้ขับขี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปิดออกก็จะมีไฟให้ ลำโพงนะครับลำโพงภายในรถก็จะได้เป็นของ เจ บี แอล ทั้งระบบนะครับผม แล้วก็การตกแต่งนะครับ รายละเอียด interior ภายในเอาผมคิดว่า ทำได้ดีนะครับผม แล้วก็ ทำให้ดูหรูมากขึ้นนะครับ หรูหรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับ ไฟตอนกลางคืน ไฟปรับอารมณ์นะครับ สวยงามแล้วก็แถมตรงคอนโซลหน้าด้วยนะครับ มีให้นะครับผม จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ หลักๆเลยนะครับที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี มีให้สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กนะครับ มีให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ภายในนะครับ ด้านหลังนะครับผมกว้างขวางนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงจากโฉมเดิมก็จะเป็นแบบดึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Fortuner อยู่ก็น่าจะรู้นะครับผม ก็จะเป็นแบบดึงแล้วก็เอาขึ้นไปเกาะไว้นะครับ แต่ว่าเบาะของเขาเนี่ย ทำได้ดีนะครับ รู้สึกว่าจะมีสปริงอะไรแบบดีมาก อ่า แล้วเรามาดูในส่วนของไฟส่องสว่างสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีให้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ช่องแอร์
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องซอยตัน Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆ หรือใหม่ๆนะครับ ผมจะ รีบนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผม มีใครสนใจสอบถามอะไรสามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับอ่าวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย